ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูออฟจะมาสอนวิชาลูกเสือกศนนะคะ สค12025 ในระดับประถมนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของลูกเสือนะคะ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักคติพจน์ของลูกเสือก่อนนะคะ คติพจน์ของลูกเสือคือจงเตรียมพร้อมนะคะ ลอร์ดเบเดนโพแอลนะคะ กล่าวไว้ว่าจงเตรียมพร้อมนะคะ หมายความว่าลูกเสือทุกคนต้องมี ความเตรียมพร้อมอยู่ทุกขณะนะคะ เพื่อทำหน้าที่และพร้อมที่จะเสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยเหลือคนอื่นทุกเมื่อนะคะ คติพจน์ของลูกเสือไทยก็คือเสียชีพอย่าเสียสัตย์นะคะ คติพจน์ของลูกเสือสำรองก็คือทำดีที่สุดนะคะ ของลูกเสือสามัญนะคะ ก็คือจงเตรียมพร้อมนะคะ คติพจน์ของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะคะ มองไกล คติพจน์ของลูกเสือวิสามัญนะคะ ก็คือการบริการนะคะ คำปฏิญาณของลูกเสือนะคะ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ 3 ข้าจะปฏิบัติ ตามกฎของลูกเสือนะคะ ค่ะ กฎของลูกเสือนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อก็คือ ข้อ 1 ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้นะคะ 2 ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 3 ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ 4 ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสือทั่วโลกนะคะ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อยนะคะ 6 ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ 7 ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งของบิดามารดาและผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพนะคะ 8 ลูกเสือมีใจร่าเริงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก 9 ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์นะคะ และข้อ 10 นะคะ ลูกเสือประพฤติ ชอบด้วยกายวาจาใจนะคะ คุณธรรมจริยธรรมของลูกเสือ ปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองดีนะคะ พร้อมที่จะนำความสุข ความเจริญ ความมั่นคงมาสู่บุคคลในสังคมนะคะ และประเทศชาติด้วยค่ะ 1. ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ บุคคลสามารถปฏิบัติตนให้มีความซื่อสัตย์ต่อชาติ รักและหวงแหน ยอมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อให้ชาติเป็นเอกราชสืบไปนะคะ อีกทั้งทำนุบำรุงศาสนาให้ มั่นคง สืบไปนะคะ และปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทขององค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎรด้วยความเสียสละนะคะ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่บุคคล สามารถปฏิบัติกิจการงานของตนและที่ได้รับมอบหมายด้วยความมานะความอุทิศกำลังกายกำลังใจอย่างเต็มความสามารถไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ข้อที่ 3 ความมีระเบียบวินัยบุคคลสามารถเป็นทั้งผู้รู้และปฏิบัติตามแบบแผนนะคะ ที่ตนเองครอบครัวสังคมกำหนดไว้ โดยปฏิเสธกฎเกณฑ์หรือกติกาต่างๆของสังคมไม่ได้นะคะ คุณธรรมนี้จะต้องใช้เวลาปลูกฝังเป็นเวลานาน และปฏิบัติสม่ำเสมอจนกว่าจะปฏิบัติเองได้และเกิดความเคยชินนะคะ ข้อที่ 4 ความซื่อสัตย์ บุคคลสามารถปฏิบัติตนทางกายวาจาจิตใจที่ตรงไปตรงมา ไม่แสดงความคดโกง ไม่หลอกลวง ไม่เอาเปรียบผู้อื่น ลั่นวาจาว่าจะทำงานสิ่งใดก็ต้องทำให้สำเร็จ ไม่กลับกรอกมีความจริงใจต่อทุกคนนะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 ความเสียสละ บุคคลสามารถปฏิบัติตนโดยการอุทิศกำลังกายกำลังใจนะคะนำพาซึ่งความสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ ข้อที่ 6 ความอดทน บุคคลสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็งนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆนะคะ อดทนต่อความเจ็บใจ อดทนต่อกิเลสนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ การไม่ทำบาป บุคคลสามารถละเว้นพฤติกรรมที่ชั่วร้ายและไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นทั้งกายใจวาจาใจนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ ความสามัคคี บุคคลสร้างความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียว ซึ่งนำไปสู่ความสงบร่มเย็นของครอบครัวสังคมชุมชนและประเทศชาตินะคะ ค่ะ วันนี้ครูอ๊อฟก็ขอสอนวิชาลูกเสือกศน.ไว้เพียงแค่นี้ ในหัวข้อเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของลูกเสือนะคะ สวัสดีค่ะ